สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องครับ วันนี้ก็พาท่านมาติดตามข่าวสารความบันเทิง ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ หลังจากที่เปิดฤดูการแสดงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาแล้ว เราก็ทราบกันดีว่าปังปังมากนะครับ ไปแสดงที่ไหน คนแห่เข้าชม แม้กระทั่งตัวผมเองเดินทางไปที่ไหนก็มีคนถาม บอกว่าเมื่อไหร่ยูกิ เพ็ญผกา นกพงศกรจะมาแสดงที่จังหวัดเลยบ้าง อยากจะกระทบไหล่อยากจะไปถ่ายรูปด้วย นะครับ เขาก็ถามไถ่กันมา ผมก็บอกว่าคอยติดตามข่าวเอาแล้วกันว่า วันไหนจะมานะครับ นกพงศกรปีนี้ถือว่าเป็นปีทองนะครับ ต้นปีก็ ออกรถเก๋งมานะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ออกสิบล้อ ข่าวล่าสุดนี่ก็ได้ทราบว่ามี โปรแกรมไปซื้อที่ดิน สิบสาม ไร่ เพื่อสร้างอาณาจักรของนกพงศกรหมอลำเสียงวิหค ถ้าข่าวนี้เป็นจริงหรือซื้อได้จริงๆก็แสดงความยินดีด้วย แสดงความยินดีด้วย เพราะว่า เพราะอะไรครับ เพราะบ้านของคุณนกพงศกรตรงที่ทำไลฟ์สด เป็นสำนักงานนั่นแคบ แคบชนิดที่เรียกว่าแม้แต่รถของบริษัทของหมอลำเองก็ยังจอดไม่หมด ผมเดินทางไปที่บ้านของคุณนกพงศกรนี่หลายครั้ง นะครับ เข้าไปเยี่ยมสำนักงานหลายครั้ง เข้าไปดูการไลฟ์สดก็หลายครั้ง ก็เห็นว่าคับแคบนะครับ คับแคบแล้วก็มันอยู่ติดกับชุมชนด้วย เมื่ออยู่ติดกับชุมชน เวลาเราจะซ้อม เวลาเราจะแสดง เวลาเราจะทำอะไรเนี่ยมันก็เสียงดังรบกวนชุมชน มันก็ เอ่อคล้ายๆกับอาณาจักรของคุณแม่ ชวลาของรัตนสินเนี่ยก็อยู่ห่างชุมชน ปัจจุบันนี้ชุมชนก็เข้ามารุมล้อม แล้วก็มีเรื่องร้องเรียนกัน นั้นถ้าคุณนกพงศกรซื้อนี่ก็ช่วยคิดหน่อยหนึ่งว่าก็เอาห่างๆชุมชนไว้เลย เอาห่างๆชุมชนเอาไว้นะครับ รับรองว่าเรานี่แหละจะเป็นคนแหวกความเจริญไปสู่สถานที่แห่งนั้น พอเราไปอยู่คนแรกปุ๊บ คนนั้นก็มาคนนี้ก็มาเดี๋ยวก็กลายเป็นชุมชนเอง แล้วสุดท้ายไอ้พวกที่มาแวดล้อมเรานี่แหละจะมาร้องเรียนเราว่าเราเสียงดัง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เอาไปอยู่ห่างอย่างเช่นของ เอ่อ ของเฮียหน่อยนี่ก็ไปอยู่ห่างจากชุมชนไปเลย ออกไปไกลเลยครับ เราไปสร้างอาณาจักร เพราะว่าเราก็ดูด้วยว่าผมว่า สิบสาม ไร่นี่ยังน้อยไปนะ สิบสาม ไร่ยังน้อยไป เพราะว่าอนาคตนี่ ผมว่ามันจะต้องมีครบอ่ะ มันจะต้องมีครบคล้ายๆกับว่าเวลาเราจะเปิดวงเปิดทำการแสดงเนี่ยนะครับ ไม่ใช่สถานที่ซ้อมเฉยๆ น่าเป็นสถานที่จัดแสดงได้ แสดงคอนเสิร์ต เวลาจะเปิดฤดูการแสดง ปิดฤดูการแสดงเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปวิ่งหาที่อื่นเลย เปิดอยู่บ้านของเรานั่นแหละ เหมือนคุณพ่อวีระพงษ์วงศ์ศิลป์นี่เปิดตัวนั่น เปิดอยู่นั่น ปิดก็อยู่นั่นนะครับ สร้างโดม สร้างหอ สร้างห้องอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เอากำลังใจช่วย คุณนกพงศกร น้องยูกิ เพ็ญผกา บอสนุ บอสตั้มเนี่ย เขาเป็นวัยรุ่นที่ เขาเรียกว่าเป็นวัยรุ่นที่กล้าคิดกล้าทำ กล้าคิดกล้าทำ ผมติดตามมา ติดตามมาตั้งแต่ได้ยินข่าวว่าคุณนกพงศกรจะย้ายออกจากระเบียบวาทศิลป์ จะมาสร้างวงด้วยตนเอง ก็ลุ้น ลุ้น ลุ้นมาตลอด ลุ้นให้เขาทำได้นะครับ ลุ้นให้เขาทำได้ สุดท้ายเขาก็สามารถทำได้ แล้วก็ทุลักทุเลฝ่าวิกฤต จากนางเอกเก่านางเอกเก่าออกไปนางเอกใหม่เข้ามาเนี่ยนะครับ เขาก็สามารถฟันฝ่ามันมาได้นะครับ ปั้นเด็กตัวเล็กๆ ปั้นเด็กตัวเล็กๆขึ้นมา ซึ่งหลายคนก็บอกว่าอะไรว่ามันอดอยาก หานางเอกไม่ได้จริงเหรอ ทำไมถึงจะต้องเอาเด็กตัวเล็กๆ แค่เนี้ยขึ้นมาปั้นเป็นนางเอก ระยะต้นๆหลายคนก็บอกว่าน้องยูกิจะทำได้เหรอ ทำไมอายุมันต่างกันมากระหว่างพระเอกกับนางเอก ผมก็บอกว่าคอยดู คอยดู คอยดู คอยดูว่ายูกิ เพ็ญผกาเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา แม้จะเป็นตัวจะเป็นเด็ก แต่ความสามารถไม่ใช่ธรรมดา เพราะว่าเขาผ่าน ผ่านเวที การแสดง การประกวดมาตั้งแต่อนุบาล เคยขึ้นเคยร้องรถแห่ เมื่อเขามาอยู่เวทีที่อลังการของนกพงศกรขึ้นนี่ประกอบกับนกพงศกรนี่กล้าจ้าง กล้าจ้างครูเบล กล้าจ้างครูโบอะไรเนี่ย มาช่วยออกแบบการแสดงให้นะครับ ก็จะทำให้นกพงศกรถึงมีวันนี้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าว่ามันแต่นี่ที่เหนียวอีหยังเฮ็ดเอาเองเบิดเฮ็ดเอาเองเบิดบ่ยอมใส่สติปัญญาบ่ยอมใส่ผู้อื่นเด้นกพงศกรเป็นคนกล้าลงทุนกล้าเฮ็ดกล้าคบหาสมาคมกับคน แล้วก็กล้าจ้างให้คนมาทำงานช่วยตนเองได้นะครับ เขาก็เลี้ยงองค์กรเลี้ยงลูกน้อง เห็นว่าจะเห็นว่าหลายครั้งนะครับ เขาก็จะซื้อนอกจากจะจะจ้างรายวันแล้วเนี่ย มีอาหารให้กินเป็นปกติ อยู่ที่โรงครัวแล้ว โรงครัวเราก็จะเห็นว่าเป็นแกงเป็นอ่อมเป็นส้มตำแต่ว่าเมื่อไรที่มีอาหารพิเศษ อย่างเช่นไอศครีมวิ่งเข้ามาในขณะที่เก็บ เก็บเวทีเก็บเต็นท์เก็บอะไรเนี่ยเขาก็จะซื้อให้ลูกน้องกินพาลูกน้องไปเลี้ยงหมูกระทะอะไรมันเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับลูกน้องในองค์กร เขาถึงเอาลูกน้องอยู่ นะครับเขาถึงเอาลูกน้องอยู่อย่างเช่นคุณออสบุญชลินก็เป็นคนที่มีความสามารถ จะไปอยู่ไหนก็ไปอยู่ได้ นะครับจะไปอยู่ไหนก็ไปอยู่ได้แต่คุณออสบุญชลินตั้งแต่ออกจากศิลปินภูไทยมาเนี่ย ก็ไม่ยอมไปที่ไหนเพราะว่า ถูกเขาเรียกว่าถูกใจ ซื้อใจกันเอาไว้นะครับดูแลกันฉันพี่ฉันน้องในใน ในองค์กรของเขาเนี่ยนะครับนี่ก็เป็นเป็นตัวอย่างหนึ่งของการที่เขาเรียกว่า เคยเขาถูกบ่มเพาะมาตั้งแต่เป็นแดนเซอร์ เป็นคอนวอย นะครับเป็นดาวร้าย สารพัดที่เขาจะผ่านเวทีมานกพงศกรเนี่ยนกพงศกรเป็น เขาเรียกว่าเป็น เป็นผู้น้อย ก่อนที่จะมาเป็นผู้ใหญ่เขารู้เขาจึงรู้จักจิตใจของผู้ใต้บังคับบัญชา เขาถึงเข้าถึงจิตใจของผู้เป็นลูกน้องเขาจึงสามารถ รู้จักความต้องการของลูกน้องแล้วก็เอาลูกน้องอยู่ ไม่ว่าจะเป็นบอสนุบอสนกเนี่ยนะครับ ทุกคนเนี่ยเอาองค์กรอยู่ นะครับเอาองค์กรอยู่เพราะว่าเขาเข้าใจอยู่กับทุกคนเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนพ่อเหมือนแม่ อย่างนี้เขาเรียกว่าผูกสนิทชิดเชื้อนี่เหลือยากถึงเหล็กฟากผูกไว้ก็ไม่มั่นจะผูกด้วยมนต์เสกลงเลขยันต์ก็ไม่มั่นเหมือนผูกไว้ด้วยไมตรี มิตรภาพที่ดีไมตรีจิตที่ดีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความเมตตาปราณีของคนในองค์กรมันจะทำให้ นกพงศกรในวันนี้กลายมาเป็นนกพงศกร สิ่งที่จะลืมเสียไม่ได้ว่านกพงศกรเขายึดเหนี่ยวจิตใจแฟนคลับเขาได้อย่างไร แฟนคลับนกพงศกรแฟนคลับเสียงวิหค แฟนคลับนามวิหคนี่เป็นแฟนคลับประเภทที่เหนียวแน่นมากผมยอมจริงๆยอมจริงๆว่าเหนียวแน่นมากดูได้จากวันเปิดวงนี่แม่ๆนี่เยอะมากหน้าเวทีครับมองไปทางไหนมองไปทางไหนนี่ชนิดที่ว่าใครอยากจะนินทานกพงศกรนินทาไม่ลงเพราะว่าอะไรเต็มไปด้วยแฟนคลับเต็มไปด้วยแม่ๆไม่ใช่เฉพาะหน้าเวทีหลังเวที แม้กระทั่งในกลุ่มปิด ในกลุ่มปิดในกลุ่มไลน์ของนกพงศกรเนี่ยแน่นหนา นะครับแน่นหนามาก น้อยนักที่จะมาก่อปัญหามีแต่คนมาช่วยส่งเสริม ให้องค์กรเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น ท่านดูจากกลุ่มปิดของ หมอลำเสียงวิหคแต่ละครั้งนี่นะครับ เป็นการช่วยเป็นการช่วยกันซื้อ คนละร้อยกว่าบาทช่วยกันซื้อเนี่ยเพื่อที่จะให้ นกพงศกรมีเงินไปหมุน ในการสร้างองค์กร เราจะเห็นว่าตอนเปิดใหม่ๆตอนยังไม่เปิดเนี่ย คนจะพูดถึงว่าทำไมนกพงศกรเงียบจังทำไมไม่ออกไปไหนเลยทำไมอยู่แต่ในบ้าน ทำไมมีแต่ไลฟ์สดมีดาราใหม่เข้ามาอยู่ด้วยไหม เออคนเก่าจะเอาไว้ไหมมีใครย้ายเข้าย้ายออกไหมคนจ้องมองไปที่เสียงวิหคมากเพราะถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเงียบ เงียบเชียบมากใครๆก็ว่าเงียบเชียบแต่ในความเงียบนั้นเขาก็มีการฝึกมีการไลฟ์สดตลอด หกสิบเจ็ดสิบ ครั้ง นะครับเป็นการสะสมประสบการณ์ ในการบริหารจัดการอยู่ในองค์กรเขา พอ โควิด สิบเก้า ผ่านพ้นไป เขาออกไปแสดงที่ไหนก็โอ้โหตอนนี้อลังการงานสร้างมากครับ อลังการงานสร้างมากคนเข้าไปชมนี่เยอะมากจริงๆเราผมคอยติดตามข่าวทุกวันก็เยอะมากจริงๆวันนี้ก็มาแสดงความดีใจกับนกพงศกรหมอลำเสียงวิหค ที่จะมีอาณาจักรเป็นของตนเองขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้ประสบความสำเร็จและทำให้ได้จริงๆนะครับ ทำให้ได้เหมือนวงพ่อวงแม่วงครูบาอาจารย์ที่ท่านทำมาก่อนพวกเราเนี่ยสร้างอาณาจักรหมอลำขึ้นมาแล้วก็สืบทอดสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ทางด้านศิลปะการแสดงของพวกเราให้ได้ขอให้กำลังใจ รายการครูเนาว์ เล่าทุกเรื่องขอให้กำลังใจให้คุณนกพงศกรให้น้องยูกิ เพ็ญผกาบอสนุบอสนกบอสตั้มและทุกๆคนเนี่ยนะครับ เสริมสร้างองค์กรให้ยิ่งใหญ่อลังการ คู่กับเมืองอุดรธานีคู่กับภาคอีสานคู่กับสังคมไทยสืบไปครับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรอวยชัย น้อมรำลึกเอาอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลจักรวาลจงช่วยดลบันดาลให้หมอลำเสียงวิหคหมอลำนามวิหคแฟนคลับของเสียงวิหค แฟนคลับของหมอลำนามวิหคและผู้ฟังทุกๆท่าน ที่ได้ฟังรายการวันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายมีอายุมั่นขวัญยืนมั่งมีสีสุขกินอย่าให้บกจกอย่าให้ลง ใจเขินเป็นหาดใจขาดเป็นว่างใช่ตัวพระว่างใช่ยมั่งคลั่งเงินคำเจียวอย่าได้ขาดเขินถง ให้หงใสดังท่องในเบาให้เงินทองไหลเข้าเต็มกระเป๋าอึงตึงมั่งมีสีสุขนอนหลับให้ได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนยางแกงแขนได้เงินล้านหลายล้านหลายล้านมั่งมีสีสุขทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ